โอเค ทำถนนต่อ ไกลอยู่นะเนี่ย ไกลมากด้วย เนี่ย อืม เรียบร้อย เอ่อ อันนี้ ถนนต้องมาฝั่งนี้ ก็ small warehouse ตั้งตรงนี้ถึงไหมเนี่ย โอเค ถึงครับ ขาด worker แปดสิบคน อู้ เรือมาถึงยัง เรือมาถึงแล้ว เดี๋ยว วางเอาของเก็บไว้ก่อน จะได้ไปที่ ที่นี่มาเก็บของ เพราะของเราเต็ม <coughs> เดี๋ยวผมต้องสร้างบ้านเพิ่ม เอ่อ มานี่ แล้วก็ ตึ๊บ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกหลัง อัปเกรด เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงระทึกจังเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเค
You reached a new milestone.
ไอ้เสียงมันระทึกจังเลยอะ <laughs> โอ้ยไฟไหม้ โอ้ยไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ โอ้สองที่เลย รถดับเพลิงมาแล้ว รถดับเพลิง รถดับเพลิงมา มา อยู่ไหน เนี่ย รถดับเพลิงมาแล้ว ดับเพลิงเร็วลูกพ่อ ดับเพลิง ดับ ดับเพลิงสิ นี่ ดับเพลิง ดับเพลิง สุดยอดมากฮะ เดี๋ยวกัน เก็บของ มาอย่าง เรือเรา ออกมาแล้ว มาแล้ว ใช้เวลาทั้งสิบนาทีเนี่ยก็จะมาถึง <laughs> เออ เก็บเรียบร้อย แล้วก็เอาไปส่ง เพลิงนี้ดับได้ยังเนี่ย อ่า ดับต่อครับ สุดยอด นับดับ นักดับเพลิงประจำเกาะ เก่งมาก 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 แล้วก็แรงงานยังขาดอยู่ สร้างบ้านเพิ่มอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เออ เดี๋ยวช่วงนี้ก็รอครับ คนยังติดลบอยู่นะ ส่วนจ็อบที่เป็นของ worker ก็ ก็พอดี พอดี พอดี อ๋อ เราสร้างเจ้า clay pit แล้วนี่ใช่ไหม หนึ่ง เออ นี่ก็มี นี่ก็มีละ ก็เดี๋ยวก็ทำ นี่ครับ ที่ brick เนาะ brick factory ผมเอาไว้แถวๆนี้แหละ อ่ะ จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกันข้างในเมืองมาก แล้วก็ มีทำไส้กรอก อ๋อ ของขาด <laughs> โอเค
Let's put that shitty job behind you now.
อืม ของมาส่ง
Irregulars could learn a thing or two from you.
ได้เงินแล้วก็ได้ค่าความสนิทเพิ่ม เออ เดี๋ยวผมสำรวจต่อนะ มานี่ โห คนงานเราขาดอีกแล้วว่ะ
Workforce shortage.
ต้องสร้าง <laughs> สร้างเพิ่มอีกแล้ว คนมันจะล้นแล้วนะลูกพี่ พี่มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม แล้วก็จริงๆอัปเกรดได้แล้ว แต่ว่าไม้เราไม่พอละ แล้วก็มี warning อะไรเนี่ย อ๋อ ก็คือคนไม่พอทำงานครับ อืม โห ตรงนี้ดูวุ่นวายมากเลยเนาะ <laughs> บ่อตกปลา เฮ้ย ที่จับปลา ดีเทลเขาดีนะ ผมชอบมากเลยครับ ดูดี ดูดี อ่ะ แผ่นไม้เรามาละ กดเลย ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวรออีกสองแผ่น อู้ พูดถึงก็เรียบร้อย ผมว่าต้องทำ lumberjack hut เพิ่มว่ะ เพราะว่าไม้ไม่ทันกิน นะ เก้าสิบ เก้าสิบห้า โอเค ก็ แปดสิบเก้าแฮะ มันใกล้กันนะเนาะ ไม่เป็นไร ก็ถนนตัดหากัน โอเคครับ จะได้มีไม้ไวๆเยอะๆ เราเจอพื้นที่เกาะเพิ่ม เจออีกที่หนึ่ง นี่ โอ้ใหญ่มากครับ มีน้ำตกด้วย ก็ทรัพยากรยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ แต่ก็โอเคนะ โอเคเลย โอเคเลย เดี๋ยวผมจะต้องยึดให้หมด <laughs>
It's all prepared.
อ่ะ มีการ ออกหนังสือพิมพ์
To meet our patron is utterly humbling. If there is anything I can do, anything really, imagine it, and we can do it.
ก็พวกหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ ก็จะเป็นข่าวสารบ้านเมืองให้ ให้ชาวเมืองเราอ่านนะ แล้วก็จะมี Factory Worker ตัวนี้ที่จะลดความสุขของเรา
Workforce shortage.
เราก็สามารถ edit ได้ฮะ แล้วก็แอบใส่ข้อความลวงลงไป
You're always uniquely diplomatic.
<laughs> แล้วก็ลงไป
Anything else? Then I'll send it out.
เฮ้ย เจออีกเกาะหนึ่งว่ะ นี่เนาะ แล้วก็มีเกาะจิ๋ว นี่มันจะมีตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้ไป ตรงนี้นะ ท่านผู้ชมดูที่มุมล่างซ้ายนะ ซ้ายหรือขวาวะ เออ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะต้องเอาเรือออกไปทางนี้ จอดแล้วฮะ โอเค มา แล้วก็คุยกับชาวบ้านบ้าง เออ อยากจะ trade อ่ะ เฮ้ย มีโอกาสที่จะ trade ได้สูงครับ
A new dawn of prosperity for your company.
อืม เรามาเป็นคู่ค้ากันแล้ว แล้ว ก็
Got a knack for this, haven't you?
ไหนดูซิ เอ่อ โอกาสจะสำเร็จ trade นี่ชะน้อยหน่อย เดี๋ยว แฟต เตอร์เข้าไป
I feel I bring shame upon my ancestors.
<laughs> ลบอีก เออขอ quest หน่อย มี quest ให้ ทำ
Perhaps there is nothing like trying.
โอเคแล้วก็คุยกับเจนี่ ขอ quest หน่อย
I've given all my work to the urchins.
ยังไม่มี อ่ะ พ่อหนุ่มคนนี้เรา offer gift เหรอ เห็นนะ ขอ quest ก่อน เดี๋ยวดู quest อ่ะ มี quest มาเก็บ
Let's see what you conjure up.
โอเค ครับ
The sky is big and the emperor far away.
เดี๋ยวนะ deliver
Yet I long for the palace of crimson hibiscus.
โอ้โห สามสิบนาที <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาอันนี้ก่อน อันนี้เขาบอกว่า y Negesis y Negesis เอ่อ เดี๋ยวนะ ให้มาทางนี้เหรอ โอ้อันนี้ Iron Deposit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว y Negesis เออ เดี๋ยวนะ มันจะ มันจะ นี่ไง หนึ่ง สอง เป็นลูกศรดีนะ มีลูกศรชี้ สาม โอเคเรียบร้อย
My family extends its warmest appreciation.
ได้ตังค์มาแล้ว โห อันนี้นี่ วิก <laughs> โห หนึ่งแปด สิบแปด เซลล์ แล้วก็ เวเบิลสต็อก เลยนะ ชแนป อีก สิบสอง ทันปะวะ ไม่น่าทันนะ สามสิบ นาทีอะ แล้วก็อันนี้ไม่มีละ ย้ายก่อน ไม่มี ไม่มีไม้ให้ ให้ทำละ เดี๋ยวนะ ย้ายไป เก้าสิบสอง สิบหก แปดสิบแปด อ่ะ แปดเจ็ด แล้วก็นี่ปุ๊บ เอ้า ไกลจาก แวร์เฮาส์อีก ตั้งนี่เลยอ่ะ โอเค แล้วก็คนงานเราขาดอีก ห้าสิบ คน คนงานที่เป็น worker นะ ก็อัปเกรด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค บ้านเมืองเรา ดูเจริญหูเจริญตามาก เดี๋ยวนะ เรือผมมีไปไม่ถึงตรงนู้นเลย มานี่ก่อน มานี่ก่อน โอเค แล้วก็ทำ Sailing Shipyard เหรอ ไม่ดิ ผมต้องทำอันนี้ก่อน นี่ครับ Sail Sail Maker Sail ที่เป็นใบเรือนะ เออ นี่จะได้ทำตรงนี้ เออ มาตั้งที่ตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ขาดอะไรอ่ะ ขาดอิฐสิบ ไม้ยังอิฐ ยังอยู่นะ ยังทำอยู่ปะ โอ้โห อืม ไม่มี warehouse ใกล้ ผมพลาดตรงนี้อีกแล้ว ท่านผู้ชมต้อง คอมเมนต์บอกผมนะ
Know what Annie does with royalists? We dunk you full of fish.
เฮ้ย อะไรอ่ะ โจรสลัดเหรอ เจอโจรสลัด เนี่ย เป็น เดี๋ยวนะ นี่ครับ เป็นโจรสลัด โอ้โห เออ เดี๋ยว ไปนี้ อืม เป็นอ่าวโจรสลัด โอเค วิอะไรอ่ะ อื
Far be it from us to make the foreman work.
ม เป็น quest ของชาวบ้าน
I'm happy as a sandboy. Will you build us another castle?
โอเค ชาวบ้านเอาของมาให้ครับ
A little love is all we ever wanted.
แล้วก็ให้เราสร้าง
I have discovered some inefficiencies we ought to address.
Trade Union เฮ้ย เรือเราต่อสู้ อืม
Ship under attack.
โดนยิง เพราะว่าเราดันไปขับผ่านอ่าวโจรสลัดอะนะ เออ ดูเกาะนี้ดิ เออ ก็ไม่มีอะไรมาก อยู่ใกล้โจรสลัดด้วยฝั่งนู้น ค่อยๆไปนะลูกพี่ นี่ฮะ นี่เลย แอนฮอลโล เฮ้ย อย่าดิลูกพี่
Tough as nails, you say.
จะโอ้ โห
But I've got a handful of pretty tough nails right here.
โห กิฟต์ตั้ง แปดพัน ว่าจะตีสนิทสักหน่อย ไหนเจ้าหญิง มีอะไรให้ทำไหม
Your help is always very welcome,
ไงคุณนายมีอะไรให้ผม
but I have no desire.
ทำไหม
Don't mean to blunt your enthusiasm, but there is no work.
Ship under attack.
เอ่อ Trade Union สร้างตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเน้น sail ก่อน แล้วก็มี Sailing Shipyard ตัวนี้ ผมอยากทำอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นตัว cargo ใช่ไหม Depot ปึ๊บ แล้วก็ตัว ออฟฟิศ ปึ๊บ แล้วก็ป้อมปืน <laughs> ส่วนนี้จะเป็น เป็นท่าเรือแบบนี้ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องทำตัวนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เจเนปเจเนปผมมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ดู storage ยังไงเนาะ item production เจเนป อันนี้คือจำนวนเหรอ ผมมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่มั้ง นะ ต้องคลิกที่นี่หรือเปล่า มีแค่ห้าเอง เจ้าโรงกลั่นเจเนปนี่ก็อยู่นี่
Nice day for it.
เอ่อ potato เรามีสต็อกไว้ไหมล่ะ มี สี่สิบสอง ถ้างั้นผมต้องสร้างไอ้โรงกลั่นเนี่ยเพิ่มอีกอัน อีกอันหนึ่ง อืม เราก็แล่นเรือมาเจอเกาะเพิ่ม อีกเกาะหนึ่ง เขาขยายเกาะแล้วว่ะ เฮ้ย ไม่ได้ละ ผมต้องขยายเกาะบ้างละ มากลับมาบ้านเรา <laughs> ตามหา Farmer Husband แล้ว <laughs> แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวนะ Farmer Husband เอ่อ most likely at the one of local pub อ๋อ อยู่ที่ผับ
We'd understand if there's too much on your plate.
อยู่แถวผับ อืม เนี่ย แล้ว โห แล้วผมจะรู้ได้ไงว่า ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงเนี่ย เนี่ยนะ Farmer Husband เอ่อ โอ้
I wish I'd a use for your kindness.
<laughs> ก็คืออยู่ดี อยู่ตรงนี้นี่เอง อ่า เปิดได้ละ ตึ๊บ โอเคครับ
Look busy, people.
แล้วก็ต้องการ worker ห้าสิบคน งั้นก็มาอัปเกรด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วทีเราก็จะขาด farmer เจ็ดสิบ โอ้ย เจ็ดสิบห้าคน อ๋อ หมู่บ้านตรงนี้เล็กไปแล้ว มาทำหมู่บ้านตรงนี้แล้วกัน โห ไกลเกินไปไหมเนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องอย่างนั้นนะเนาะ สร้าง ตัดผ่าน นี่ แล้วก็ตั้งนี่ โอเค โอเคครับ <coughs> ต้องวาง Marketplace ก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็สถานีสถานีดับเพลิง แล้วก็ผับ <laughs> เออ ต้องมี ต้องมีผับ โอเค ผับไม่พอ ขาดไม้อีกสิบ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ๊ย ไม่ใช่ นี่ สอง สาม สี่ แล้วก็วาง small warehouse โอเค อืม อืม โอเค ไม้ยังขาดอยู่ ตอนนี้ชัยแนบเรายังมีห้าอยู่อะ เซตมินิมัมไว้ ยี่สิบ ก่อน โอเค แล้วก็ เซลล์อีก ยี่สิบ ผมว่าผมทำส่งไอ้นี่ไม่ทันแน่เลยว่ะ สิบเจ็ด นาทีอะ เนาะ แล้ว ก็
Flagship ready for orders.
เดี๋ยวเอาโหลดเหล็กให้ ผมต้องรีบขยายเกาะ อันนี้ เก้า อยู่ที่ว่าเกาะนี้หรือเกาะนี้ดี ไอ้เกาะนี้เรามีแบบนี้ อันนี้จะมีองุ่น อืม อันนี้จะทำเหล็กได้ดี ผมว่าผมมาเกาะนี้ดีกว่า เนาะ เออ เดี๋ยวมา มาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเกาะนี้ครับ ดูฝั่งชายหาดที่อยู่ตรงกับหาดของเราตรงนี้ เอ๊ะ เหมือน quest จะเงียบๆหายไปเนาะ อืม
There was something I wanted to ask of you. I will try to remember.
ถามหา quest ครับอ่า
You've got potential.
มี quest
Don't you go letting old Beryl down now.
เป็น quest ส่งของ โอเค เดี๋ยวเดินทางมาที่ตรงนี้ก่อน
Coordinates plotted.
เดี๋ยวส่งของให้ว่ากัน ไปกัน <coughs> มันจะได้ยึดเกาะกัน <laughs> แล้วก็มาเปิดหมู่บ้านตรงนี้เพิ่ม อ่า เรือเราก็เดินทางนานเหมือนกันนะเนี่ย มาตั้งรกราก ปึ๊บ
You just crossed paths with the Great Whippley.
เรียบร้อย
New orders?
อืม แล้วก็มาส่งของ เอ๊ะ มานี่ ยึดเกาะไปก่อน <laughs> ของเราเป็นไงบ้างเนี่ย เจ้าชแนปเนี่ย เออ มีเจ็ดอยู่ ส่วนเซลล์สิบสองละ นี่ไง อันนี้สิบแปด สิบสอง รอกัน อาจจะฉิวเฉียดก็เป็นได้ครับ นะ เปิดผับ
Workforce shortage.
ขาดคนอีกเพียบ เรือมาถึงแล้ว มา
Such a thrill.
มารับของแล้ว เอาไปส่งนี่
Sails!
โคตรไกลครับ สิบสี่แล้ว
Only
จาก สิบแปด แล้วก็อันนี้เป็น เก้า แล้ว ผมเซฟไว้เท่าไหร่นะ ยี่สิบ เนาะ โอเค แล้วก็อัปเกรดได้ละ สองพันห้าสิบ สิบ อัพเลย อืม สวยงาม ท่าเรือเรา แล้วก็เงิน เงินติดลบ <laughs> ติดลบ ติดลบร้อยหนึ่ง ร้อยเจ็ดร้อยโอเค Product Building เราลบสี่ร้อยนะ
Is as yet unclaimed.
อืม
My bannermen tread new soil, benevolent one.
มี quest จาก เจ้าหญิงมาครับ เดี๋ยวว่าผมต้องไปส่งของให้แม่นางคนนี้ก่อนเนี่ย
A competitor raised a settlement.
Branches of one elm, are we not? With such connections,
อืม
may I meet expectations.
เจ้าหญิงตกลงที่จะเป็นเทรดกับเราแล้วครับเออ
Maybe you could both come for tea and one biscuit.